ครับ คลิปนี้ก็มาพบกับช่องเด็กอ้วนพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้เราพามาเที่ยวชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำและชม วิวกังหันลมกันที่อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงนะครับ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศบนอ่างเก็บน้ำนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปกันเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นร้านขายของต่างๆนะครับครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปปั่นจักรยานชมวิวบรรยากาศนะครับ อ่า บนสันอ่างเก็บน้ำและชมวิวกังหันลมกันนะครับไปครับเราไปปั่นจักรยานชมวิวภาพบรรยากาศกันครับผม วันที่เรามานั้นอาจจะมีแดดนะครับ แต่ก็อากาศก็จะเย็นๆนะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับก็จะเป็นวิวเขื่อนลำตะคองนะครับเราก็รับชมคลิปภาพบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปนั่งรถนะครับ ไปกันที่ผายายเที่ยงนะครับ ค่าบริการรถนั้นก็อ่าไปกลับนะครับ ท่านละยี่สิบบาทนะครับครับ นี้เราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมภาพบรรยากาศผายายเที่ยงกันเลยครับบรรยากาศนั้นก็อ่าเย็นสบายดีครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับผมนี่ก็จะเป็นวิวเขื่อนลำตะคองนะครับนี่จะเป็นป้ายบอกทางว่าไปสถานที่ต่างๆนะครับนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ผายายเที่ยงหนึ่งนะครับอันนี้เราก็มายิงหนังสติ๊กปลูกป่ากันนะครับ เพียงชุดละยี่สิบบาทนะครับ
หมดยัง ยิงไหมนี่
นี่ก็จะเป็น วิวเราจะมองลงไปเห็น เขื่อนลำตะคองแล้วก็ ถนนมิตรภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติผายายเที่ยงนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวโคราช ตรง ตรงผายายเที่ยงนั้นก็จะมี ร้านกาแฟนะครับให้เรา หรือว่ากาแฟดริปนั่นเองนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามานั่งดริปกาแฟกินกันนะครับ ครับถ้ายังไงคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe นะครับ อ่าและติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนพาเที่ยวด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับ